สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาตามหานกแรชนิดใหม่อีกหนึ่งชนิดของผมเองนะก็คือเจ้าตัวนกหัวขวานสีตาลนะครับเดี๋ยวมาเอาใจช่วยด้วยนะครับว่าผมจะหาเจอหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายน้องได้หรือเปล่าไปครับ ก็เขาใหญ่วันนี้ก็ค่อนข้าง ชุ่มฉ่ำครับระหว่างทางที่ขับรถมานะครับก็ออกจากกรุงเทพมาได้หน่อยหนึ่งก็เจอ ฝนมาแทบจะตลอดเลย นะครับผ่านวิ่งมาทางปราจีนขึ้นเขาใหญ่ นะครับขึ้นมาข้างบนก็ชุ่มฉ่ำครับ ฝนก็ยังลงปรอยๆอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้เหมาะหรือเปล่ากับการมาถ่ายนก ถ้าไม่หนักเราก็คงพอจะนั่งเฝ้ารอถ่ายได้นะครับแต่ว่าถ้าหนักก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ว่าจะต้องกางร่มกางเต็นท์หรืออะไรยังไงกันดี นะ ไปยังไงเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยครับบินมาเกาะอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะ แล้วก็ลูกก็โผล่ออกมาที่หน้าหลัง ทุกคนก็ยกกล้องเต็มตัว มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เป็นจังหวะที่ ป้อนลูกเนาะ เห็นพี่ก็บอกว่าข้างในมีลูกอยู่สามตัวนะครับ ตอนนี้แม่เข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะคาบขี้ออกมาไหม ให้ดู เอ เก้าสาม มันถ่ายง่ายกว่า เอ วัน จริงๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จครับ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คาบขี้ได้บินได้เกาะได้ป้อนเหลือแค่ ลูกนกออกรังเดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้ไหม นี่ครับคือเจ้าหัวขวานสีตาลหนึ่งในนกแร หายากแล้วก็เป็นนก ใหม่ของผมปีนี้ เก็บให้เป็นหนึ่งอย่างละ แล้วก็เมื่อกี้มีพี่เขาบอกครับว่าจากตรงนี้เนาะถ้าขับไปทางขึ้นเขาเขียวครับไปที่ ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวแถวๆนั้นก็จะมี พรดกคอสีฟ้านะทำรังแล้วก็บินไปบินมาอยู่ไปถ่ายได้ไม่ยากแล้วก็ไม่สูงมากเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปลองดูกัน จังหวะที่น้องคาบขี้ออกมาครับน้องจะโผล่มา อุ๊บโอเค แต่ก้อนขี้ก้อนนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่คิดว่าพอได้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมใช้ speed อยู่สามรูปแบบคือหนึ่งส่วนร้อยนะครับ ไอ โอ ประมาณ สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็หนึ่งส่วนแปดร้อย แล้วก็หนึ่งส่วนพันหกจังหวะบิน ความรู้สึกครับจริงๆตอนแรกผมใช้ เอ เก้าสาม ในการถ่ายไปแล้วสองรอบที่นกเข้าเนาะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันง่ายนะครับ แพนให้ทันมันก็เข้านะ ก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้ เอ วัน Original ดูบ้าง มีความรู้สึกว่าต้องพยายามมากขึ้นแล้วก็ กล้องของ เอ เก้าสาม เหมือนเข้าใจ เราเรียกว่ามันฉลาดดีกว่ามากกว่านิดนึงนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เอ วัน ทำไม่ได้นะ รูป เอ วัน ก็ได้เหมือนกันแต่ต้องพยายามขึ้นอีกนิดนึงแต่ข้อดีของ เอ วัน คือมันห้าสิบล้านเนาะมันเอาไป crop ต่อได้ นะครับแต่ว่าของ เอ เก้าสาม ข้อดีก็คือว่ามันฉลาดแล้วก็มันไวหกสิบเฟรมหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม per sec แล้วก็งานวิดีโอดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดในเฉพาะการเข้า subject การโฟกัสนะครับของ เอ เก้าสาม ดีกว่านะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็น เอ เก้าสาม ละ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า ความรู้สึกจริงๆมันเป็นยังไงบ้างสลับไปสลับมาจะได้รู้แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย โอเคทีนี้กลับมาเป็น เอ เก้าสาม แล้วครับ นี่ กลับละ แล้วก็ เมื่อผมเพิ่งแรปสติกเกอร์ของ กิ้งก่าสกินไปนะ ตอนแรกก็
เข้าไปข้างในอ่ะ
กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะติดยากหรือเปล่าเพราะเห็นชิ้นส่วนแล้วหูเยอะมากนะครับแต่ว่าพอเอามาติดจริงๆอ่ะเฮ้ย เราฝีมือดีหรืองานเขาตัดมาติดง่ายก็ไม่รู้ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเราทำงานฝีมือให้ลูกบ่อยพอเป็นพ่อแล้ว การทำงานฝีมือเราก็เลยพัฒนานะ จริงๆเปล่าเขาตัดมาพอดีกริปแบบทุกส่วนมากเลย วิธีแต่ละส่วนเราแปะลงไปอ่ะคือมันแบบ กริปมากแล้วผมก็เลือกลายที่มันเหมือนตัวเดิมของกล้องนะเพราะฉะนั้น มันก็เลยอาจจะดูไม่โดดไม่เห็นชัดแต่แล้วอยากได้ลายการ์ตูนครับน่ารักมากชอบ เพียงแต่ว่าถ้าเข้าป่าด้วยลายนั้นมันจะ มันจะโดดเด่นไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อน <coughs> ดูเลยครับ เนียนกริปไปหมดเลยนะ เนี่ยติดหมดเลยนะเนี่ยตรงที่จับตรงนี้ติดข้างหลังตรงนี้ติด detail เยอะแต่มีบางจุดที่ผมไม่ได้ติดนะครับอย่างเช่นบนยอดปุ่มชัตเตอร์หรือปุ่มอะไรบางปุ่มที่ผมต้องกดบ่อยๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดผมอยากได้ feel สัมผัสของตัวปุ่มเดิมมากกว่ายังไม่อยากเปลี่ยนแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ติดก็ได้ครับเพราะเพราะว่าตัวที่เขาตัดมาให้มันพอดีมากๆมันไม่ได้เกะกะหรือว่าเกินจากพื้นที่ขอบเขตของตัวแต่ละชิ้นงานไปได้เลยครับ หลังจากหายไปสักพักนะครับตอนนี้ นกกลับมาอีกรอบแล้วเข้าที่บริเวณด้านหลังแล้วก็ผมเปลี่ยนกล้องกลับมาเป็น เอ เก้าสาม แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนนี้ speed สองพัน เอฟ สองจุดแปด ไอ เอส โอ สามพันสองร้อย ก็ไม่แย่มาก แต่ถ้าอยากลดให้ลงกว่านี้อีกหน่อยก็ผมคิดว่าลด speed ได้เพราะนกไม่ได้บินเร็วมาก เนาะนกตัวนี้ไม่ได้บินเร็วมาก speed เราลงได้อีก พันหก พันสองร้อยห้าสิบ พอเป็นไปได้ ตอนนี้ตอนนี้แม่นกบินเข้ามาที่ด้านหลังนะครับ แต่ตัวผู้ยังไม่มา และไม่เข้าป้อนเลยลุ้นว่าเอ๊ะจะเข้าป้อนหรือจะเรียกให้ลูกออก แต่มันก็ทิ้งช่วงน้อยไปหน่อยนะจากการป้อนครั้งที่แล้วจะปล่อยให้ลูกหิวจนบินออก ก็ต้องบอกว่าตรงนี้บรรยากาศแบบ ดีมากลมเย็นสบาย นะเป็นหมายที่แบบไม่โอเคเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าก็จะมีมด มีบุ้ง เนาะเมื่อกี้มันก็ ลงมาที่หัวผมแล้วก็ไต่ลงมา <laughs> ตกใจ หน่อยนึง นอกนั้นก็ สบายมากห้องน้ำก็อยู่ใกล้ข้างหลังก็มีร้านน้ำโอ้ชิลมาก
ก็ สำหรับการถ่ายเจ้าหัวขวานสีน้ำตาลนะครับก็คิดว่าน่าจะพอประมาณนี้เนาะ สุดท้ายก็คือได้แค่จังหวะบินจังหวะคาบขี้จังหวะป้อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ยังไม่ได้จังหวะที่ ลูกๆออกจากรังเนาะ ผมคิดว่าไม่ไม่นานนี่แหละครับเพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งที่ลูกแบบร้องเรียกพ่อแม่เนาะแล้วก็โผล่ตัวมาแบบครึ่งตัวแล้วอะจากรังนะตัวใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวคิดว่าน่าจะพอต้องบินได้ละ เพียงแต่ว่าเออครั้งแรกนะก็ยังกล้าๆกลัวๆเข้าๆออกอยู่แล้วก็ยังไม่บินอะไรเงี้ยแต่ว่าผมหมดเวลาละผมก็เลยต้องต้อง ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแวะไปดูตรงจุดอื่นอีกสักหนึ่งถึงสองจุดเห็นพี่เขาบอกว่าอ่าจุดแรกนะครับเป็น ปีกแพรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหลังโรงอาหารนะครับแล้วก็มีหางยาวหรือหมวกกันน็อกตรงโรงอาหารเหมือนกัน แล้วก็ตรงศาลเจ้าพ่อเขาเขียวมี
พรดก คอสีฟ้าหรือเขาฟ้าเอ๊ะหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับบินทำรังอยู่ให้ลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองดูขากลับว่าเราจะมีเวลาแวะแล้วก็ทันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทันก็จบตรงนี้แหละ <laughs> จบทริปจบแล้วกลับแล้วนะครับ แล้วก็ที่มาถ่ายเมื่อสักครู่เนาะผมก็ลองใช้ speed shutter ลองใช้กล้องอะไรหลายๆรูปแบบลองดูนะครับ ก็เทียบ เอ วัน Original กับ เอ เก้า Mark สาม นะครับ ก็มีความรู้สึกว่า เอ เก้า มันถ่ายง่ายกว่า นะครับ จังหวะเข้าจังหวะแพนอะไรต่ออะไรรู้สึกมันมันง่ายกว่าแต่เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องกลับไปดู ผลงานเนาะเพราะว่าจากตัวไหนที่มันน่าจะทำออกมาได้ดีหรือว่าถูกใจเรามากกว่ากันนะครับ เพราะว่า เอ วัน ก็ไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ได้นะมันก็ถ่ายได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวลองลองกลับไปเลือกดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องการตั้งค่ากล้องผมก็ตั้งเหมือนกันครับ <laughs> ทั้งสองตัวนะ ก็มี speed หนึ่งส่วน ร้อยนะครับหนึ่งส่วนห้าร้อย หนึ่งส่วนแปดร้อยแล้วก็หลักๆก็ใช้หนึ่งส่วนสองพันประมาณนั้นครับ ไอ เอส โอ ก็วิ่ง auto ไป นะครับมันก็มีขึ้นไปสูงจนถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ก็มีถ้าใส่ ที ซี เนาะเป็น ห้าจุดหก มันก็ทะลุหมื่นขึ้นไปหมดซึ่งผม limit ไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย มันก็จะจบที่ตรงนั้นซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันน่าจะขึ้นไปอีก นะครับอาจจะไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เลยทีเดียว ก็เลยหลายๆรูปก็เลยถอด ที ซี ออกนะครับก็ใช้ สองจุดแปด มันก็ลด ไอ เอส โอ ลงมาได้เหลือ สี่พัน ห้าพัน แปดพัน อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้ นะครับแล้วก็ระยะมันไม่ได้ไกลมากประมาณสัก สิบถึงสิบสอง เมตร นะครับถึงรังเนาะจากจุดที่เรายืนอยู่นะครับก็โอเค not bad เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เอ เก้าสาม ไฟ ยี่สิบสี่ ล้านอ่ะ ถ่ายระยะ สิบสอง เมตร นก มันจะเอามา crop ได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ เอ วัน ไฟ ห้าสิบจุดหนึ่ง เอ็ม พี นะ มันจะเอามา crop ได้ขนาดไหนก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกสนานนะครับเจอพี่ๆ เจอผู้ใหญ่เจอหลายๆคนก็ทักทายคุยกันน่ารักมากๆเลยยังไงขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันจะได้ไม่เหงา <laughs> สนุกสนานขอบคุณมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆหลายๆท่านก็คอยแชร์ข้อมูลแชร์ไอเดียแล้วก็บอกตรงนู้นมีไอ้นี่ตรงนี้มีไอ้นั่นอะไรเงี้ยน่ารักมากๆยังไงขอบคุณมากๆเลยครับผม เนาะอาจจะพูดชื่อได้ไม่หมดหรือจำชื่อได้ไม่หมดขอโทษขอโทษนะครับเนาะ ยังไม่แน่ใจพี่ก็จะสะดวกให้พูดชื่อด้วยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะเราเราไม่ออกสื่อกันเนาะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ในคลิปนี้ครับผมมากับ เอ เก้าสาม เนาะ เอ วัน Original สามร้อย จี เอ็ม ที ซี สอง เอ็กซ์ นะครับการ์ดเป็น Angelbird เอ วี Pro ซี เอฟ Express Type A สามร้อยสามสิบ กิก นะครับขาตั้ง วาย ซี Onion Pineta Pro นะครับหัวบอลมากับ Heipi เค เอฟ หกศูนย์สอง ก็หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วล่ะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วสะดวกมากๆนะครับก็ เอ่อใครที่สนใจชิ้นไหนก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ทั้ง แปด สาขา หรือ เว็บไซต์ zoom camera dot net นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโค้ดส่วนลดนะครับลองไปกดใส่ตะกร้ากันดูแล้วเดี๋ยวมันจะมีช่องขึ้นมาให้แล้วว่ากดรับโค้ดส่วนลดประมาณนั้นกดปุ๊บเขาจะขึ้นมาเลยว่าสินค้าที่เราเลือกอ่ะ เราใช้โค้ดส่วนลดตัวไหนได้บ้างแล้วเราก็กดใช้เลยง่ายมากๆอันนี้ห้ามพลาดนะครับไม่ต้องกดเก็บกดใช้ได้เลยไปลองดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับรูปที่ได้วันนี้เนาะ ก็จากตอนนั้นที่เคยเห็นมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเวลาลงรูปอยากให้ลง ค่าการเรียกว่าการตั้งค่ากล้องด้วย speed shutter ค่า F ไอ เอส โอ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าไม่ลืม <laughs> จะใส่ไว้ให้อันนี้เหมือนเป็นการพูดเพื่อเตือนตัวเองด้วยนะครับว่าเออใส่ใส่ค่าไว้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรยังไงก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้ครับยินดีมากๆเลยนะแล้วก็ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย